อยู่ในป่าในดงกระโบกเนาะ ยังบาทนี่ ครับ
เออพี่จะส่งมาไปไปสุพรรณนู่นน่ะ
ฮะ
สุพรรณ
สุพรรณ ครับครับ
พี่เอาเท่าไหร่ครับ
อยู่ตรงไหนของสุพรรณ
เออดู บางปลามาภาษาลีอ่ะ
บางปะมาวัดสาลี่
ครับ
เอ่อไปมิเตอร์แล้วกันแล้วก็ขอบวกเพิ่มอีก สองร้อย เพราะว่าขากลับนี้มันไม่มันไม่มีผู้โดยสารกลับ มันยุติธรรมดีกว่า หรือว่าจะเหมา
เดี๋ยวผมมาเอาพี่ผมให้ห้าร้อยได้ปะ
ห้าร้อยเลยพี่ มันประมาณกี่กิโลอะ เดี๋ยว อ่าเขียนพิมพ์ว่าวัดวัดวัดสาลีเนาะ
ครับ
บางปะมา
ครับ
วัด สา สาลีเนาะ มันก็ประมาณนี้แหละเอาห้าร้อยก็ห้าร้อยเพราะว่ามันสี่สิบห้ากิโล
ครับ
ถ้ากดมิเตอร์มันก็ประมาณห้าร้อยเอาง่ายๆก็คือห้าร้อยแล้วกัน
ครับ
ไม่คิดเพิ่มไม่คิดบวก
ครับ
เอาตามนั้น